แล้วพี่นาล่ะแสบอะไรบ้างเคยแบบยกไปมีเรื่องอะ
นี่ยกไป ก็มีเรื่อง จน ครูเขาเดือดร้อนกันไปหมดอะ มันนัวทั้งอาจารย์ทั้งนักเรียนอะ
จริงเหรอ
ยกไปโรงเรียนเขา
ยกพวกไปโรงเรียนเลย
ยกไปถึงโรงเรียนเขาเลยอะ
เจ๋ง
แล้วทำไงอ่ะ
นักเลงจริง
ก็นัวกันดิ
เคยมีคนยกพวกมาลง
โอ้ยนี่
ครูก็เฮ้ยปิดประตูมันขังเราแล้วคันนี้ย
เขามาถึงที่เลยอะ
ฮะเขาใคร เราไปหาเขาถึงที่
เหรอ
คือเรื่องแค่นิดเดียวเองอ่ะ
เรื่องอะไรกัน
เป็น เรื่องอะไรก็ไม่รู้
ดีว่ะรุ่นพี่เจ๋งว่ะ
เขาผมเรื่องไอ้นี้เขามาถึงที่อะมานิดเดียวแล้วแต่ของเราพรึบเลย
เหรอ เออ พวกนี้ใจนะพวกมา
มานิดเดียวจะมาคุยให้รู้เรื่อง
ก็มีครั้งหนึ่งที่แบบว่ารู้สึกว่า เข้าถ้ำเสือ
อืม
เราไปกัน 4-5 คนน่ะ
อืม
พวกมันนั่งกันโอ้โห เต็มไปหมดอ่ะ เข้าไปเคลียร์ ทั้งที่แบบ
เคลียร์เขาตั้งมาเคลียร์
โคตรเสียวอ่ะ
ให้ใครไปเคลียร์พี่นัทเดินไปเคลียร์
เพื่อนมีปัญหาแต่เราไปด้วย
แมว
คือเราแบบเอาวะ
มีสากแล้ว
เข้าไปถึงโรงเรียนเขาเลย โดนก็คือโดนอ่ะแต่คือภาวนาในใจว่าอย่าเลยอย่าเลยแล้วมันก็ล้อมกันเลยหมดคนนึงก็ถือหินถือไม้ถือขวดแบบเคาะเก้งเก้งเก้งลองเงี้ยถ้าเราโดนนี่คือแบบยุ่ยอ่ะ
แล้วโดนไหมไม่โดน
แต่เรียกไม่โดนเคลียร์กัน พอเคลียร์ไปเคลียร์มาก็จะ อ๋อรู้จักพี่คนนั้นเหรอพี่คนนี้
อ๋อกลายเป็นแบบอ๋อรู้จักอ๋อคนนี้
กลายเป็นรู้จักกันกลายเป็นเชื่อมสัมพันธไมตรี รอดไป
ผมอยู่ม
ถ้าไม่เชื่อมนะ
3ผมเคย ยกไปตีโรงเรียนพี่แบงค์
เสียวมาก เหรอ ฮะ
เด็กว่าเขาจะตีช่างอ่ะ
ตีช่างเอาแล้วเขาทำไง
มีเรื่องผมไปทั้งรุ่นเลยม
เออ
.1 ม.2 ม.3โรงเรียนผมมีแค่ม.3 มีแค่2ห้อง 1/1 1/2 2 ไปทั้งรุ่นผู้ชาย
อืม อืม เออ ทำไง
พกถือไม้ถือมีดถือมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งถือ เป็นเหมือนประธานรุ่นอ่ะ
เออ
ถือไอ้นี่ถืออะไรไม้บวกอ่ะ
ไอ้ไม้ทีไม้ที
เออไม้ทีอ่ะเดินนำไปเลยไปล่าหน้าถิ่นเขาอ่ะที่พี่แบงค์อยู่ผมไม่ค่อยถูกกัน
เออ
ไม่ค่อยถูกกับเมียแบงค์ เด็กแค่กางเกงขาสั้นหัวเกรียนๆเดินไปปุ๊บมีแค่คนเดียวโรงเรียนแบงค์มีแค่คนเดียวอ่ะ
เออ เออ เออ
วิ่งมาเหมือนควักอะไรออกมา
เออ
รุ่นผมวิ่งหนีกันหมดเลยวิ่งแบบ
กระเจิง มาขู่เด็กไง
วิ่งวิ่งหนี
เออ
มันเหมือนเราจะควักแต่ไม่มีหรอกมันจะควัก
เออ
แบบ วิ่งไล่ผมวิ่งหนีกันโอ้
เออฮาไหมเออ
ไปทำไมวะดิพอกลับมาขำกันแบบโอ้ โหเลย เหมือนเก่งอะ
ของ
เออ
นั่งเรียน
ฮาวอน
แล้วก็พออีกวันมันก็มานั่งโรงเรียนเต็มเลย
เออ
ครูไม่ให้ออกเลย
เออ
เราก็
นี่
ด้วยความแบบ เด็กนะอวดเก่งนั่นน่ะ
เออ
เราก็นั่งเฉยๆมันผิดที่เราเราก็แบบเฮ้ยขอโทษนะเว้ยแหมผู้อวดเก่งไปเปล่าไปดิไปดิเอาเปล่าโอ้โหไม่ใจเลยไปดิ
อ่า เออ
พอเราบอกไปป่ะ ครูไม่ให้ไปว่ะ
โอ้
เด็กๆอ่ะ
เออใช่มันจะมีนี้มันจะมี
อันนี้เราคืออวดเก่งนะตอนเด็กๆอ่ะ
อืมเออกำลังปี๊ดกำลังปี๊ดเลือดลมกำลังพุ่งพล่าน
แต่พอเข้าปวชปุ๊บความอวดเก่งมันไม่มีทีนี้เอา
อืม
ทีนี้มาเลยอะ
ต้องทีสองตัว
แต่ผมเป็นคนใจเย็นอยู่แล้วไม่ค่อยอะไร ผมโกรธใครอะแปลกอืม
เราก็โดนเต็มๆเป็นที่
นะ
นาทีรองเท้า
รองเท้าให้เพื่อนละ
ทำไมเป็นที่รอง
ไม่ได้เกี่ยวแล้ว
แล้วทำไง
ก็เป็นเพื่อนของผมเอง
เออ
แต่งานนั้นสูญเสีย